นะ คุณสิกิตรีเกิดมงคลพร้อมรายงานสดมาจากพรรคเพื่อไทยนะครับ เชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวช่องแปดค่ะยังคงเกาะติดการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศสดๆที่สำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทยค่ะบรรยากาศด้านหลังนะคะจะเห็นได้ว่าทั้งแกนนำพรรคเพื่อไทยและคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะต่างกำลังถ่ายรูปรวมพรรคนะคะที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันที่สามเมษายนจะเป็นวันรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพร้อมกับจะมีการจับฉลากเบอร์ผู้สมัคร ซึ่งบรรยากาศสดตอนนี้นะคะทุกคนก็รวมตัวต่างมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะซึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวว่าทุกคนพร้อมลุยการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ ไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะช่วง สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีขบวนรถยนต์และรถเมล์ อี วี เดินทางมาถึงที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทยโดยแกนนำพรรคและว่าที่ผู้สมัครสสกทมพรรคเพื่อไทยจะเดินทางโดยขบวนรถยนต์ อี วี จากพรรคเพื่อไทยไปยังศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นค่ะ จากนั้นช่วง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยจะทยอยเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่โดยมีนางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์ผู้ซึ่งประสงค์รับเลือกตั้งสสกทมพรรคเพื่อไทยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสมาชิกพรรคเพื่อไทยเดินทางมาให้กำลังใจว่าที่ผู้สมัครสสในพรรคและนางพวงเพชรชุนละเอียดประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยก็ได้เดินทางมาที่พรรคค่ะ ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์ผู้ซึ่งประสงค์รับเลือกตั้งสสกทมพรรคเพื่อไทยลงสมัครเขตลาดพร้าวบึงกุ่มบอกว่าตนมีความสามารถในการลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ส่วนตัวชอบเลขเบอร์หนึ่งและเบอร์เก้าค่ะและถือเคล็ดกราบเท้าพ่อแม่และขอคำอวยพรจากพ่อแม่วันนี้ ส่วนตัวเชื่อมั่นในนโยบายพรรคเพื่อไทยซึ่งสามารถดำเนินนโยบายได้จริงและอยู่กับคนไทยมานานสามสิบปีหากตนได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นสสจะดำเนินการในเรื่องนโยบายปากท้องของประชาชนเป็นหลัก ซึ่งในส่วนนโยบายของพรรคตนเชื่อมั่นว่าสามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้เช่นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทสามารถทำได้จริงภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการลดค่าน้ำมันและก๊าซไปฟังเสียงค่ะ
ก็พร้อมสุดๆค่ะ ก็เตรียมเตรียมความ เตรียมตัวเอง เตรียมความมั่นใจของตัวเอง แล้วก็พร้อมกับทีมงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเลขเอ่อ อะไรเอ่อยังไงดีอะเลขหนึ่ง หรือเก้า สองเลขเนี้ย อืม ถือเคสยังไงบ้าง พอดีเมื่อคืนไป ขอพรคุณพ่อคุณแม่นะคะ จริงๆแล้วบ้านก็อยู่ติดกันแหละ แต่ว่าก็เข้าไปขอพร แล้วก็ท่านก็ให้พรมา เราก็รู้สึกแบบโอ้โหมั่นใจมากอืม ครั้งนี้ที่ตัดสินใจมาลงทำงานการเมืองเนี่ย เพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าเราอยากจะเข้าไปแก้ไข ที่ต้นเหตุ โดยการที่นำนโยบายดีๆของพรรคเนี่ยค่ะ ของพรรคเพื่อไทยเอาเข้าไปแบบว่าพูดคุยเอาไปเข้าไปแก้ไขในสภา นั่นแหละสิ่งความต้องการของเรา เราอยากจะเห็นคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องดีขึ้น
ตามกำหนดการวันนี้นะคะคุณแพทานทองชินวัตรค่ะจะพาแกนนำพรรครวมถึงคณะกรรมการพรรคนะคะขึ้นรถเมล์ อี วี นะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังที่ทีมข่าวช่องแปดรายงานสดนะคะจะเดินทางไปที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นค่ะเพื่อที่จะพาว่าที่สสนะคะไปลงสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งค่ะซึ่งในวันนี้นะคะบรรยากาศการเมืองจะคึกคักตลอดในช่วงเช้าวันนี้แน่นอนซึ่งทีมข่าวช่องแปดก็ยังคงเกาะติดสำหรับสถานการณ์เลือกตั้งค่ะและนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่บริเวณสำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทยค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง